สวัสดีค่ะ วันนี้ห้างทองหวังอยากมีนะคะ จะมาอัปเดตงานเข้าใหม่ของวันที่ 14 มกราคม 2565 นะคะ มีแบบไหนบ้าง มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ รอบนี้นะคะจะมีสร้อยข้อมือ2สลึงเข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตลายให้ชมกันค่ะ ลายแรกนะคะจะเป็น ลายโซ่ฝรั่งนะคะห้อยตุ้งติ้งดาวค่ะ อันนี้มาเพิ่มแล้วนะคะ ความยาวนะคะ 15 เซนติเมตรถึง 16 เซนติเมตรนะคะ ลายนี้นะคะก็จะมาเพิ่มแล้วนะคะ จะเป็นตัวสร้อยจะเป็นงานพาโลนะคะ แล้วก็ห้อยตุ้งติ้ง งานพลอยนะคะ CC ค่ะ เป็นรูปดอกไม้ แล้วก็ดอกไม้ลงยาสีม่วงนะคะ ความยาวนะคะ 15 เซนติเมตรถึง 16.5 เซนติเมตรนะคะ มาอีกหนึ่งลายนะคะ จะเป็น ลายโซ่ฝรั่งนะคะ ตุ้งติ้งจะเป็นดอกไม้กับใบไม้นะคะ ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ 16 เซนติเมตรค่ะ ลายนี้นะคะขายดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เพราะว่าลูกค้านะคะ คุณผู้ชายนะคะ จะซื้อไปฝากคุณผู้หญิงในช่วงวาเลนไทน์นี้นะคะ จะเป็นสร้อยข้อมือลายโซ่ฝรั่งนะคะห้อยตุ้งติ้งหัวใจจะเป็นตุ้งติ้งสีชมพูนะคะ ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ 16 เซนติเมตรค่ะ อีกหนึ่งลายสำหรับวาเลนไทน์นี้นะคะ จะเป็นลายเกล็ดดาวนะคะห้อยตุ้งติ้งหัวใจค่ะ ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ 15.5 เซนติเมตรถึง 16.5 เซนติเมตรนะคะ ลายนี้นะคะเป็นงานแฟชั่นเก๋ๆค่ะ ตัวสร้อยจะเป็นลายผ่าหวายนะคะห้อยตุ้งติ้งรูปกุญแจแล้วก็แม่กุญแจนะคะ ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ 16.5 เซนติเมตรนะคะ ลายนี้นะคะเป็นแฟชั่นยอดฮิตนะคะ จะเป็น2แบบในเส้นเดียวนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นลายโซ่ฝรั่งนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นงานบิดนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น CC ค่ะ ลงยาสีดำนะคะ ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ 16.5 เซนติเมตรนะคะ ลายนี้นะคะจะเป็นงาน CC นะคะ ลงยาสีขาวแล้วก็ดอกไม้สีฟ้านะคะ เป็นงานน่ารักคิ้วๆนะคะ ตัวสร้อยข้อมือจะเป็นงานโซ่ฝรั่งนะคะ ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ 16.5 เซนติเมตรนะคะ น้ำหนัก 2 สลึงค่ะ น่ารักน่ารักอีกแล้วนะคะ กับงานสตรอเบอรี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นดอกไม้ค่ะ ตัวสร้อยนะคะจะเป็นงานสีเสานะคะ ความยาวนะคะจะอยู่ที่ 16 เซนติเมตรค่ะ ส่วนลายนี้นะคะจะเป็นลาย infinity ฝังพลอยนะคะ ตัวสร้อยข้อมือจะเป็นงานลิ้นแพรนะคะ ความยาวเส้นนี้อยู่ที่ 16.5 เซนติเมตร ต่างหูคู่นี้นะคะจะเป็นงานดอกไม้ค่ะ จะเป็นงานกำนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 9.6 กรัมนะคะ ลูกค้า น่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนคู่นี้นะคะก็น้ำหนัก 9.75 กรัมค่ะ น่ารักเหมือนกันค่ะ สวยเหมือนกันเลยค่ะลูกค้า ต่อไปมาชมงานกำไลบ้างนะคะกำไลชิ้นนี้นะคะจะเป็นงาน CC นะคะ ตรงด้านหน้านี้จะปัดทองคำขาวค่ะ น้ำหนักนะคะ ชิ้นนี้จะน้ำหนัก2บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นกำไลหัวบัวนะคะ ตรงนี้จะเป็นลงยาสีแดงนะคะ ตรงนี้จะเป็นดอกพิกุลนะคะ รอบข้อมือประมาณ 15-16 เซนติเมตรนะคะ ใส่ได้นะคะ ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นข้อมือกึ่งกำไลนะคะ น้ำหนัก 2 บาทค่ะ จะเป็นงานตัวสร้อยข้อมือนะคะ จะเป็นงาน8เสาโปร่งค่ะ แล้วก็ขั้นตุ้ม3ตุ้มนะคะ รอบข้อมือประมาณ 15 เซนติเมตรถึง 16.5 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นงานกำไลตะปูนะคะ น้ำหนัก 1 บาทค่ะ รอบข้อมือนะคะ มีตั้งแต่รอบข้อมือ 16 เซนติเมตรนะคะ ไปจนถึงไซส์ใหญ่เลยนะคะ ก็คือ 17 เซนติเมตรเลยนะคะ อันนี้มีหลายไซส์หลายขนาดค่ะ ชิ้นนี้น้ำหนัก 1 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะ พามาชมนะคะ งานจี้สีสวยนะคะ ที่เข้ามาอาทิตย์นี้นะคะ จะเป็นจี้ระยะนะคะ ดอกพิกุลค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นลงยาสีแดงนะคะ แล้วก็เป็นดอกพิกุลรอบๆเลยค่ะ ชิ้นนี้น้ำหนัก 2 บาทนะคะ ลูกค้า และชิ้นสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้นะคะ จะเป็นงานจี้ 1 บาทนะคะ จะเป็นลายมังกรสีสวยอย่างนี้เลยค่ะ นะคะมังกรจะเป็นทั้งสองด้านนะคะ ลูกค้าลายชัดงานละเอียดมากเลยค่ะลูกค้า หากลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะดูแบบเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะดูลายทองเพิ่มเติมนะคะ